วันนี้ครับยังอยู่กับ <laughs> รถบัสคันนี้ครับสระบุรี ฮะรถสาย10นะครับ เนี่ยเมื่อคืนนี้ก็นอนนี่ครับนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวจะมา เอารถคันนี้ครับตกลงราคากัน เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยว มาดูกันชัดๆอีกทีฮะ มันจะไม่ได้ดึงกระตุกว่านี่ รถบอยู่ไหมรถมันขึ้นนี่ไหม
มันจะจิบ ถามว่าพวกอายุบ่
บอกเขาไปแล่นงานดิ ดึงกระตุกแล้วไปยัง
จังไหน
ผ่าเข้ากับมีไหม
บ่คนอยู่เอา
ยูกระตุกเขามันจะติดจะว่า
ครับเด็กเราตั้งแต่เราก็บอก ข้างผมก็ข้างเลย
สีมันไม่สวยครับ สีไม่ค่อยสวย แต่ยางคู่หน้าใหม่กิ๊กเลยวีสโตน ทะเบียน210ตัวนี้ครับ
สระบุรีนะครับ รถคันนี้
เบรกน้ำนะครับ เบรกน้ำหน้าหลังเลย ทำยังไงเนาะพอดีเมื่อคืนนี้รถเขา ออกไปวิ่งงานนะครับรถที่จอดคู่กัน
ผมก็ไม่รู้พี่มาเช้าวันนี้ให้มันพ่วงไว้
อันนี้เป็นเบรกหน้าหลังที่
เหรอ
เราอยู่ไหน
น้ำมันกดเลยใช่ไหม หน้าหลังเป็นเบรกน้ำมันกดบอก คันหน้าที่สัน
ไอ้จ้อยเอาน้ำมาเติมไหมจ้อยเจ้า หาน้ำมาเติมเลย วันนี้เราจะมาขับเอานะครับสระบุรีท่าลาด
เอาแม่เข้าพ่อแม่มาเลย
ใช่แล้ว โอ้โห หัวหน้า มันโมลงมาเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นโยนน้ำตรง
นะ
น้ำเอาไว้ก่อน
มันเป็นเกียร์ใหญ่ HO ก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่มันเกียร์ของมันเหรอ เกียร์ EP
ทางขึ้นแล้ว
ภายในสวยพอได้ครับ
มีที่กรอกน้ำไหม
แต่ไม่มีเครื่องเสียง
น้ำเหรอพี่
พื้นมันจะเป็นไม่มีร่องกลางนะครับตัวนี้นะฮะพื้นเรียบเลย
ออกไปเหรอ
แต่สูง สูงมากเลยครับ อยู่ประมาณ1.90 เมตรเกือบ2 เมตรอะ
ขวดไหม
น่าจะอยู่ประมาณ1.90 เมตรนะครับ อันนี้ สายนี้ออกเป็น ชมพูหวานแหววเลย นะภายในก็แต่งเป็นสีชมพู บอกว่ามีขาดบ้างครับ โอ้กระจกแตกบานเนี่ย เห็นได้ชัดเลย ส่วนวอลโว่ครับ เครื่องหน้านะฮะตัวนี้ เครื่องยนต์เป็น EP 100ครับ เทอร์โบอินเตอร์ 2850 เครื่องส่งเครื่องเสียงเดี๋ยวผมขับเองครับวันนี้นะฮะ หัวหน้าสอนนะครับ คือบางทีอาจมี คนเพิ่งมาดูนะครับคลิปนี้ คือเมื่อวานเนี่ยเราไปส่งของที่สุพรรณนะครับแล้วก็ ขากลับนะครับพอดีเขาต้องการขายรถก็เลยแวะมาดูเมื่อคืนนี้ฮะแต่ดูไม่รู้เรื่องนะครับแต่ตกลงราคาเรียบร้อยแล้วครับคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาด้วยกัน4คนเลย และผมจะขับกลับกับหัวหน้าจอย หัวหน้าสอนกับช่องมาวินก็จะไปเอารถที่
เอาถังติดไปป่ะ
สมุทรสงครามนะฮะ
เขามา
6เกียร์ครับ นะฮะ มีที่ บอกตำแหน่งเกียร์ด้วย ตรงนี้จะเป็นหม้อพักน้ำนะครับไม่ใช่ เติมโดยตรง เครื่องดีอยู่นะครับเครื่อง สตาร์ทเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้ทำยังไงแบตไม่มีรถจอด4 เดือนอะเมื่อคืนนี้ก็พ่วงไปเดียวโอ้โอเคครับเติมน้ำลงไป ประมาณ2 ลิตร แค่ไหน
ยู่เอาแล้วยู่กระตุกเอา
มันมีสายผ้าอยู่เขาก็บดดึง
นี่สายพานเขาก็ดึงกระตุกเอาแล้ว
กระตุก
ดึงกระตุกมันจะเบรกอยู่วะล่ะ
มีไหมอยู่
ฮะ
มีไหมอยู่หรอก เดี๋ยวเอากระติกน้ำขึ้นไปน้ำเด้อจ้อย เพื่อมันนะ
ไปไป ไปครับ ลองเห็นไหมล่ะพี่
เข็นกระตุก เอา เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนครับ นะฮะ มา
มีพ่วงบ่ดิ
ง่ายบ่อยพ่วงไหม
บ่พ่วงแล้วคันใดหัน
นะ
เอาเฮ็ดไผบัด
กระตุกโง่กระตุก
อยู่ตรงในรถบ่มีลม ปานเปียกบ่อยู่เฮ็ดไดบัดนี่
ค่าน้ำมัน
ฮะ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันเบรกกันดิ
เบรกที่ฟรี พ่วงหมดแล้วของเขาพ่วงมันก็พ่วงได้อยู่ละมั้งเขาก็ยังพ่วงอยู่เนาะ โอ้สิ โอ้สีแตกนะครับใครจะไปปั้นบ้างคันนี้นะฮะ สีชมพูหวานแหววเลย เบาะสองสอง ไฟท้าย โอ้ข้างหลังเนี่ย เอาสีมาทาเลย ก็มีกระจกตรงนี้นะครับ ชัชวาน ไปแล้วรถนี้ฮะใครอยากขายอีกก็ลองมาดูครับสายนี้เพิ่งได้มานี่แหละ สาย1024นะฮะ เบอร์6ประตูตัวนี้มันเป็นประตูธรรมดา ไม่ใช่ล็อกตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่เป็นประตูแบบเหมือนรถพวก ฮะไม่เหมือนพวกรถ30นะฮะเป็นประตูลมประตู นั่นไปมาเดี๋ยวมาพ่วงครับ รั่วพาตัวถัง ผุมาแล้ว ไม่ผุเอ้ยตัวถังไม่ผุหรอกแต่มันแตก เนี่ยเอา6ล้อมาครับ
ห่างก็ได้พี่ขายาว
อีกพอ นี่กุญแจป่ะล่ะ เพื่อจังไหนวะ โอ้บิดโอ้ นี่ลบเฮีย นั่นบวก อ้าว
ตาดแม่
ฮะ
ตาด
ตาตรงไหนล่ะ
สตาร์ทยังไงพี่ หวังว่าสตาร์ทเลยเถอะ
เมื่อคืนนี้เช็คแล้วนะครับเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้ว โอ้
เดี๋ยวควันมันก็จะหายพี่
ควัน
ถ้าติดแรกๆมันเหมือนน้ำมันมันลงไม่ทันอ่ะ
น้ำมันไหลย้อน เก็บชาร์จอยู่นะครับ โอ้ลมขึ้นเร็ว โอ้โหควัน เนี่ยเครื่องพวกนี้จอดนานนะครับ
เนี่ยเช้าเช้ายังควันท่วมเนี่ยมันก็หาย
ดับไหมเนี่ย ผ่อนคันเร่งดับไหม
ไม่ดับไม่ดับ
เอาโอเค
ผมแกะสายบัวหอยนะ
ขาดไหมพูดถึง
ไฟรีคือออกวะ อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องครับ นี่เครื่องนิ่มมากเลย เมื่อคืนนี้ก็มาดูแล้วครั้งหนึ่ง เนี่ย เครื่องเดินเบามากเลยครับตัวนี้ EP1 ชาร์จเออแบตเก็บไฟอันนี้เด้อ
นะ
แบตว่ามันเก็บไฟนะว่าก็ไปดับเน็ต
ไม่รับเลย
พอแล้วก็มันออกไฟแดงใช่ไหม
เรียกครับตั้งแต่ มันคืออะไรใช่ปะ
ลองเรื่อง ให้มันเครื่องฮ้อนก่อน ใครออกควันดำ มา
ควรเยอะ
ฮะ
ควรเยอะอ่ะ
วิ่งไปแล้วพักเลยอะพี่เครื่องร้อนๆมันก็หาย
ครับผมเดี๋ยวเช็คระบบ
เดี๋ยว
มาครับผมตอนนี้ก็ขึ้น เขาแก่งคอยบอกตรงนั้นนะครับที่มีโรงงานหินนะครับ
เกียร์ก็เข้าง่ายมากครับเกียร์ แล้วก็แป้นเหยียบคลัตช์นี่มันสูงเกินไปนะครับต้องได้แตะไว้ตลอด ถ้าได้เอา เท้าออกจากแป้น คลัตช์แล้วมันต้องได้ยกขาขึ้นอย่างนี้นะครับ มันสูงเกินนะครับไปครับผมเดี๋ยวไป ดูครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับควันก็เริ่มจางแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่กาฬสินธุ์ครับไป เจอกันที่กาฬสินธุ์แล้วครับ
เรียบร้อยครับ <laughs> ขับกลับไม่ถึง นะฮะเร่งไม่ขึ้นครับ ครั้งหนึ่งมันก็เร่งมันก็ดับนะครับจอดพักอยู่แถวโคราชนะครับมันดับเอง ทีนี้แบตก็ไม่ชาร์จแบตก็ไม่เก็บไฟ โอ้โหได้เอารถ เทศบาลเขาผ่านมาเลยกระตุกนะครับนะฮะเขากระตุกเมื่อเช้านี้ให้ ไม่รู้ชนตรงไหนเนี่ย ชนตรงนี้เมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้มา ขี่มาถึงเมืองพลใกล้จะถึงเมืองพลประมาณ10 กว่าโลเร่งไม่ขึ้นครับ เร่งไม่ขึ้นแล้วก็ดับนะครับ มันจะปั๊บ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 เหมือน น่าจะเป็นลักษณะของกองตันนะครับ น้ำมันผมเติมมา 2,000 ดูดิ น่าจะกองตันครับเดี๋ยวให้ช่างดูพอดีถึงร้านช่างพอดีเลย นะฮะน้ำมันก็เหลือเยอะเลยครับ นะฮะ เหลือประมาณนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวเติมอีกนะนี่ นะเดี๋ยวมาดูครับมาดูอาการ สงสัยกองตันแล้วครับเป็นตรงนี้ใส่น้อยตันหรือเปล่า มาครับผมเดี๋ยวถอดดูกองครับ ทีแรกผมถอดดูไซน้อยแล้วนะ ไซน้อยไม่ตันนะครับนะฮะ ไซน้อยไม่ตัน เดี๋ยวดูเบื้องต้นครับ เดี๋ยวถอดกองออกมาก่อนแต่ผมดูรอยนี่น่าจะ ชำนาญการเหมือนกันนะครับ <laughs> หัวน็อตเนี่ยดู นี่ฮะเดี๋ยวเขาให้ช่างเขาถอดออกมาดูครับ น้ำมันก็ไม่หมด เร่งไม่ขึ้นเอ้ากองคือใหม่ๆอยู่วะ โอ้ มาดูครับ กล่องคือใหม่ๆอยู่วะ แม่นบ่เนาะบาดนี้ ใส่ ก็คือบ่มีฝุ่นมีหยังปานใด เพิ่งเปลี่ยนมั้งนี่ กล่องเพิ่งเปลี่ยน น่าจะเกิดจากอาการนี้นะมั้งครับเขาถึงขาย วูบ วูบวูบ มาเดี๋ยวให้ช่าง ดูครับ เอา ไปครับผม นะฮะก็ เปลี่ยนไส้กรองใหม่ครับ แต่ไส้กรองนี่น่าจะเปลี่ยนลองดูนะครับ ช่างว่าหัวหน้าช่างว่า เป็นกับตัว ใดกว่าไอ้จอย ไอ้อย่างก็ไอเทน น้ำมันย้อนกลับนะครับมันย้อนเยอะเกินไปนะครับ มันค้างนะครับมันก็เลยทำให้
ผมร่วมหมดแล้ว
ฮะ เพื่อจะได้แบตกับผมมี โอ้รถคันนี้ครับ แบตก็ไม่มี โอ้ เวลาเขาจะ ไอ อันนี้ก็ เอา เร่งดีแล้วครับ ผมก็ น่าจะเป็นเกิดจากสาเหตุที่ช่างเขาบอกแล้วครับว่าเป็นเพราะ ตัว กักน้ำมันนะครับน้ำมันไหลย้อนกลับนะมันค้างมันทำให้น้ำมันมันไหล ผ่าน เยอะเกินไปนะฮะก็เลยทำให้ เครื่อง มันวูบนะครับ มันน้ำมันไปเลี้ยงหัวฉีดไม่พอนะครับนะฮะอู่นะครับอยู่ ก่อนถึงไฟแดงครับอู่อะไรนี่ ไม่รู้อู่อะไรครับ อู่ซ่อมรถนะครับก่อนถึงไฟแดง ก่อนถึงไฟแดง เมืองพลครับ ไปครับผมตอนนี้ก็ <laughs> จะได้กินข้าวลิงอยู่ไหมเนี่ยลองดูครับเดี๋ยวขับถึงบ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวไปปิดคลิปที่บ้านนะครับตอนนี้ก็ 3:30 แล้วครับผม ไปต่อครับ
โอ้น้ำมันเลย
เนี่ย ถึงแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว <laughs> โอ้เกือบได้กินข้าวลิงครับวันนี้นะฮะ ถึง 6 โมงพอดีเป๊ะเลย <laughs> วิ่งรถออก8 โมง 6 โมง 8 โมง 6 โมง 12 ชั่วโมงใช่ไหม ไม่ใช่10 ชั่วโมงครับ วิ่งจากบ้านมานี่ครับ รถคันนี้ก็ขับดีนะครับขับดีผมว่ายอมรับอยู่ว่ารถมันขับดีมากครับฮึ ไม่เหยียบอย่างไรฮึ นะฮะเพราะว่าเกียร์นี่เข้าง่ายนะครับผิดแต่ขาคลัตช์นี่มันสูงเกินไปนะครับรอบฟรีมันเยอะมันเลย ต้องได้ยกขาขึ้นสูงหน่อยนะครับเครื่องนะครับใครมีอาการแบบนี้นะครับเร่งไม่ขึ้นนะ ดูมีอยู่3จุดนะครับดูนะครับ อันดับหนึ่งก็ดูไซน้อยนะครับอันดับหนึ่งนะฮะ ถ้าไซน้อยไม่สกปรกก็เอาไปเป่านะครับแล้วก็เปลี่ยนกองเชื้อเพลิงนะฮะ ถ้ายังไม่จบอยู่ก็ เนี่ยช่างเขาบอกว่าตัว ไหลย้อนกลับนะครับเป็นตัว น่าจะเป็นตัวที่ผมน่าจะคิดไว้ตรงถ้าว่าผมไม่ได้ดูเขานะครับน่าจะเป็นตัวสปริงนะครับ สปริงมันค้างทำให้น้ำมันไหลกลับเยอะเกินไปนะครับไม่ดัน ปั๊มไม่ดันน้ำมันเข้าหัวฉีดนะฮะ มันผ่านเยอะเกินไปนะฮะมันก็เลยทำให้ รถนะครับเร่งไม่ขึ้นนะฮะ3จุดนี้ครับลองดูครับแต่ตัวนี้จบนะครับจบ มี โอ้ยางคู่หน้าใหม่ๆเลย เหยียบอะไรไม่รู้ โอ้โห เอาไม่รั่วนะครับยางใหม่ๆเลยนะเนี่ย ฟรีสโตนยางดีด้วย ไอเสียงเนี่ยมันเสียงลมนะครับ เสียงลมท่อ โอ้ถึงครับ เนี่ยจบนะครับ <laughs> ก็ทำตรงนี้ก็จบนะ ใครหาอยู่ครับ วิ่งดีเลยผมวิ่งโอ้โห เครื่องนี่โคตรเงียบเลย เวลาผม วิ่งเข้าไฟแดงนะครับ ไอ ไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วก็ถอนเกียร์ให้ว่างนะครับไหลเข้าไปโอ้โห เงียบมากครับเงียบจนน่าตกใจนะครับนึกว่าเครื่องมันดับ ถ้าดับระดับไม่ได้เลยว่า <laughs> แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับไดชาร์จแต่ไม่เก็บนะครับเนี่ยฮะ ถ้าไดไม่ชาร์จไฟมันไม่ออกหรอกครับ ถึง6 โมงครับถึงบ้านอย่างปลอดภัย คันนี้นะฮะ ไปใคร มีอาการเร่งไม่ขึ้นก็ลองดูครับ3จุดนี้แหละครับผมดูไซน้อยดู หลายอย่างเอ้ย ดูไซน้อยดู กองเชื้อเพลิงแล้วก็ ดู ตรงนั้นแหละครับที่ผมบอกครับตรง แป๊บน้ำมันนะครับ แป๊บน้ำมันตรง น้ำมัน ย้อนถังนะครับ ไหลกลับน้ำมันไหลกลับนะครับ นี่ฮะ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ <coughs> คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับก็พอมีบ้างครับรถ มันก็ต้อง ปะปายกันไปครับคันสวยคันไม่สวยครับ ตัวนี้ก็เก็บสีนะฮะเก็บสี ถ้าไม่เก็บสีก็ วิ่งก็น่าจะได้อยู่มั้ง แล้วแต่ครับสีแต่สีไม่สวยนะครับสีมันแตก แล้วเขาเอาสีมาทาเอานะครับอาจ เอาสีมาทาเอาไม่ได้ทำสีไม่ได้แบบ ลอกผิวออกนะครับทาสีทับไปเลยนะฮะมันก็เลยดูไม่สวยนะครับ ไปครับผมฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ